ผมเป็นคน Indonesia นะ แต่ผมไม่ได้รักกัมพูชาเลย กัมพูชา Indonesia ระวังนะ พวกโจรเสียมมันจะมาเคลมเอา อย่ามาทำนิสัยเหมือนคนไทย อย่ามาทำตัวแบบคนไทยต่อโลกใบนี้นะ อาณาจักรของชาวชวาเนี่ยทำออกมาได้สวย เหมือนกับนครวัดอังกอร์เลยเรียกได้ว่าเป็นเรื่องเล่าถกเถียงอยู่บนโลกออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้ว มีผู้ใช้งานโซเชียลได้ออกมาโพสต์ภาพเปรียบเทียบระหว่างจันดีปรามานันจาก Indonesia และนครวัดอังกอร์จากกัมพูชา ว่าเอ๊ะทำไมโบราณสถานทั้งสองถึงมีความคล้ายคลึงกันอะไรขนาดนี้ ประเทศ Indonesia เป็นประเทศมุสลิมแท้ๆ ทำไมมีเทวสถานที่เป็น Hindu เหมือนกัมพูชา ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูความคิดความเห็นจากทั้งฝั่งอินโด กัมพูชาและไทย เราลองย้อนกลับไปหาความรู้ดูประวัติศาสตร์กันสักหน่อย ถ้าจะให้พูดถึงจันดีปรามานันต้องย้อนกลับไปมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปีที่แล้ว ปรัมบานันหรือจันดีปรัมบานันคือเทวสถานศาสนา Hindu ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ Indonesia ซึ่งสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่พระติมูรติ ซึ่งเป็นเจ้าชายสามพระองค์ที่สูงสุดในศาสนา Hindu และมันถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ซันจยา ที่เป็นราชวงศ์แห่งชวา ซึ่งเทวสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของนครยกยากาตา ในเขตของจังหวัดชวากลางกับจังหวัดยกยากาตาซึ่งวัดแห่งนี้มันถูกสร้างขึ้นราวปีคศแปดร้อยสี่สิบแปด โดยกลุ่มนครวัดแห่งนี้เป็นเทวสถาน Hindu ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ Indonesia และใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นรองเพียงแค่นครวัด ซึ่งตัววัดก็จะโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรม Hindu ความใหญ่โตของปรางที่มีความสูงถึง สี่สิบเจ็ด เมตร ซึ่งจันดีปรัมบานันได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกภายใต้ชื่อกลุ่มวัดปรัมบานันเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง งั้นเราลองไปดูนครวัดอังกอร์จากกัมพูชากัน ซึ่งนครวัดอังกอร์เป็นหมู่ปราสาทในประเทศกัมพูชา เป็นเทวสถานที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สร้างเสร็จเมื่อปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สองแห่งเมืองยโสธรปุระ ซึ่งปัจจุบันนั้นก็คือเมืองพระนครหรืออังกอร์เป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของอาณาจักรเขมร และถ้าเราจะเปรียบเทียบวัดปรัมบานันจาก Indonesia ก็พูดได้เต็มปากเลยว่านครวัดอังกอร์ของกัมพูชานั้นสร้างเสร็จหลังจากปรัมบานันมากกว่า สามร้อยสอง ปี ซึ่งนครวัดอังกอร์และสิ่งก่อสร้างอื่นๆบริเวณจังหวัดเสียมเรียบก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกภายใต้องค์กรยูเนสโกในชื่อเมืองพระนครอังกอร์เมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าสอง ซึ่งนั่นหมายความว่าการขึ้นเป็นมรดกโลกก็ตามหลัง Indonesia ไปอีกหนึ่งปี หลังจากที่เราได้รู้ประวัติศาสตร์คร่าวๆแล้ว เราลองมาดูความคิดเห็นจากเพื่อนๆชาว Indonesia กัมพูชา และมีบางส่วนจากประเทศไทย มาดูกันว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับโบราณสถานทั้งสองแห่งแห่งนี้ ที่หลายๆคนมองว่ามันคล้ายกันจริงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องคล้ายกันอยู่แล้ว เพราะมันถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวาลัยในศาสนา Hindu เปิดคอมเมนต์มาจากชาว Indonesia ได้บอกไว้ว่า วัดปรัมบานันนั้นอยู่ในเมืองกลาเตนใจกลางเกาะชวา Indonesia และไม่ได้ชื่อลาวา ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่า ชาวกัมพูชารักประเทศ Indonesia แหมมันอาจจะฟังรู้สึกดีนะกับคอมเมนต์แบบนี้ แต่ทว่ามีชาว Indonesia มาตอบกลับว่าผมเป็นคน Indonesia นะ แต่ผมไม่ได้รักกัมพูชาเลย กัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่า อัลเลาะห์อวยพรแก่คุณ ฉันดีใจนะที่ได้ฟังความคิดเห็นจากชาว Indonesia ไม่ใช่คนไทย ที่กัมพูชาน่ะมีเพื่อนๆชาว Indonesia มาทำงานกันเยอะมากๆ พวกเขาใจดีมากๆเลยยกเว้นคนไทย ที่เอาแต่กูเรื่องเสแสร้งชอบดูถูกคนอื่น อย่ามาทำนิสัยเหมือนคนไทย อย่ามาทำตัวแบบคนไทยต่อโลกใบนี้นะ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่า อาณาจักรของชาวชวาเนี่ยทำออกมาได้สวยเหมือนกับนครวัดอังกอร์เลยอยากไปเที่ยวจริงๆแม่จะบอกว่าที่ Indonesia ทำได้สวยเหมือนที่นครวัดได้เหรอครับลูกพี่ ความคิดเห็นต่อมาจากชาว Indonesia ได้บอกไว้ว่า ผมน่ะเคยไปนครวัดแล้วนะ
เป็นโบราณสถานที่น่าเกลียดมาก
มันถูกสร้างด้วยอิฐเน่า ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่าอย่างไรก็ตามนครวัดของฉันสวยงามกว่า ความคิดเห็นต่อมาจากชาว Indonesia ได้บอกไว้ว่ารู้หรือเปล่าล่ะว่ากษัตริย์ชัยวรมันเป็นชาวจาวานิสหรือชาวชวา แม่คอมเมนต์นี้เหมือนลากไปตบที่สี่แยกไฟแดงยังไงอย่างนั้น ความคิดเห็นต่อมาจากคนไทยได้บอกไว้ว่าศิลปะ Hindu ปรัมบานันเก่าแก่กว่านครวัดสักสามร้อยปีได้ ลูกพี่คนนี้เขารู้จริง ความคิดเห็นต่อมาในความพยายามที่อยากจะแซะประเทศไทยเขาได้เขียนและแปะรูปไว้ว่ายูเนสโกโปรดรับฉันด้วยฉันกำลังจะไป ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่า Indonesia ระวังนะพวกโจรเสียมมันจะมาเคลมเอา ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าสุดยอดประวัติศาสตร์อาณาจักรเขมรพวกเสียมเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคริสตศตวรรษที่สิบสามและพวกมันได้ขโมยดินแดนของเขมรไปไปตั้งชื่อใหม่ว่าสุโขทัย แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้หรืออยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนนำเสนอคลิปไหนต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆด้วยล่ะเผลอๆคลิปต่อไปอาจจะเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆก็ได้ ก่อนจะจากกันไปขอบคุณเม้นต์หนึ่งเม้นต์สองและขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้เป็นกำลังใจให้แอดสุดๆอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ